เครื่องดื่มสมุนไพร ปัจจุบันนี้มีจำหน่ายกันในท้องตลาดเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพบว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาล แล้วก็สารกันบูด เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องเก็บไว้ในระยะเวลานานพอสมควร ว่าเราสามารถที่จะ ทำเอง ต้มเองดื่มเองได้ มันก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ เพราะว่าเราจะได้ของที่สดใหม่ สูตรที่สองคือเป็นสูตรที่ผสมด้วย พุทราจีน ลำไย สีทอง แล้วก็เกากี้ ซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยค่ะจะมีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพที่แตกต่างกัน สูตรสามนะคะ อันนี้จะเป็นพุทราจีน มะตูม กระเจี๊ยบ แล้วก็เห็ดหูหนูดำ ซึ่งในสูตรนี้เองนะคะ ดิฉันอยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าเราต้มสูตรนี้ค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาความดันไขมันในเลือดสูง แนะนำให้ใส่ใบกะเพรา แล้วถ้าหากคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนมากมายนะ คือหมายความว่ามีบ้าง หรือว่าหายแล้วอาการดีแล้วมีท้องอืดท้องเฟ้อบ้างเนี่ย ก็สามารถที่จะใส่ขิงลงไปได้ เป็นขิงแก่นะคะ ประมาณสักหนึ่งท่อนแบบนี้ หนึ่งแง่งละค่ะ นะคะ อย่างเงี้ยใส่ทุบแล้วก็ใส่ลงไปต้มพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นคนที่กำลังกรดไหลย้อนกำเริบ ก็ขิงไม่ต้องใส่ ใส่แต่ใบกะเพรา ถามว่าใบกะเพราจะต้องใส่แค่ไหน ก็ถ้าที่บ้านดิฉันเนี่ยค่ะเขาจะขายกำละห้าบาท อาจจะใส่ไปทั้งกำ คือทั้งต้นนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็แช่ แช่ให้ปลอดจากสารเคมีล่ะค่ะ เพราะว่าบางทีที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยค่ะ มันจะมีส่วนผสมของสารเคมีอยู่ด้วย คือใส่ปุ๋ยฉีดยาโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาแช่ด่างทับทิม หรือแช่เบกกิ้งโซดา แล้วก็ผึ่งเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปต้ม ทั้งทั้งต้นได้เลย พอถึงเวลาค่ะ ต้มเสร็จแล้วเราแช่เอาไว้แล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาออกมาเฉพาะในส่วนของพุทราจีน มาใส่ขวดเอาไว้สำหรับไว้ทาน ส่วนกากอย่างอื่นทั้งมะตูม ทั้งกระเจี๊ยบก็ทิ้งไป ส่วนเห็ดหูหนูค่ะ ดิฉันก็เอาเก็บเอาไว้สะสมไว้เรื่อยๆ คือต้มทุกวัน ของใหม่มีทุกวัน สะสมแล้วก็เอาไว้มาทำสำหรับทำกับข้าวให้คนที่บ้าน เช่นอาจจะมายำ หรือจะมาทำเป็นผัดขิงไก่ ซึ่งคนอื่นที่ไม่ได้มีปัญหากรดไหลย้อนเขาจะทานได้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเราอาจจะต้องไปปรับประยุกต์นะคะ อาจจะไปใส่ในโจ๊ก อาจจะเอาไปใส่ในข้าวต้ม เอาไปใส่ในแกงจืดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ สามารถที่จะทานต่อได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นสูตรสามนะคะ ที่แนะนำให้ใส่กับใบกะเพรา ซึ่งจะดีมากสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อน ถ้าคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะ จริงๆแล้วทานได้ทุกสูตร ทั้งสี่สูตรที่เตรียมมาให้นี้นะคะ ทานได้ทุกสูตร แต่เฉพาะสูตรนี้ค่ะ ที่แนะนำให้ใส่ใบกะเพรา เพราะว่ารสชาติเขาจะไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน กลิ่นและรสชาติเนี่ยจะอร่อยมากเลย ใช้น้ำลิตรครึ่ง เพราะว่าปริมาณของสมุนไพรเนี่ยเขามากกว่าแบบกล่องนะคะ มากกว่าชุดหนึ่งชุดสอง ชุดหนึ่งชุดสองนี่เราใส่น้ำเพียงแค่หนึ่งลิตรก็พอแล้ว ต้ม ใหม่ได้ทุกวัน เราต้มแต่ละวันใหม่เสมอนะคะ ใหม่เสมอ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเราจะทานทุกวันเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ บางคนถามว่าใส่น้ำผึ้งได้ไหม คือถ้าให้ดิฉันแนะนำ ดิฉันก็จะแนะนำว่าใส่เป็นน้ำตาลดีกว่าน้ำผึ้ง เพราะบางครั้งเราไม่ทราบว่าสมุนไพรบางอย่างนะคะ กับน้ำผึ้งเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ไปด้วยกันก็ได้ เพราะฉะนั้นน้ำตาลที่ไม่ฟอกขาวจะดีที่สุดค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ หวังว่าวิธีการทำเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็น่าที่จะมีไว้ที่บ้านแล้วก็ต้มดื่มได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูตรสามที่ดิฉันแนะนำให้ใส่ใบกะเพรากับขิงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสูตรที่จะดูแลเรื่องของเมือกมัน แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดได้อย่างดี แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาความดัน ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ได้เลยเพราะว่านี่คือน้ำผลไม้ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราดื่มได้ถูกต้องเนี่ยนะคะ ต้มได้ถูกต้องก็คือปลอดภัย ไม่มีสารกันบูด แล้วก็ปรุงสดใหม่ อันนี้จะดีมากเลย ดังนั้นทานได้ทุกอายุทุกเพศทุกวัย หวังว่า คลิปในวันนี้นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรที่นำมาเสนอในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ขอให้ทุกท่านอร่อยกับเครื่องดื่มสมุนไพรที่ต้มกันเองนะคะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ และเราพบกันในคลิปสุขภาพใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ